ปรับราคาเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รุ่นนี้นะครับซึ่งเป็น ในตำนานนะครับบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบวัดอรุณนะครับซึ่งหลายคนก็มีโอกาสที่จะหาเจอแน่นอนนะครับถ้าลองสังเกตสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญของสะสมหายากอะไรต่างๆนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของนะเหรียญสิบปีสี่หกรุ่นรุ่นหนึ่งที่ล่าสุดนะครับผมมีการปรับราคานะครับขึ้นไปสูงถึง สี่หมื่น บาทจากแต่ก่อนนะครับราคานะฮะรับซื้อเพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับถ้าโทรศัพท์เนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโทรมานะครับเพราะว่าถ้าโทรมาก็สอบถามว่าวิธีส่งภาพมาดูอะไรยังไงนะครับใครดูไม่จบดูไม่รู้เรื่องนะครับก็ไม่ต้องโทรมาเนาะเพราะว่าสงสารทีมงานบางคนจะขายอย่างเดียวดูไม่รู้เรื่องนะฮะอย่างเนี้ยวันเนี้ยถ้าผมคุยเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสิบปีสี่หกเนี่ยนะฮะหลายคนก็จะไม่ได้สนใจรายละเอียดอะไรนะฮะก็จะถามเข้ามานะมีสิบปีสี่หกฉันค้นดูมีแบบนั้นนี้คุณต้องดูก่อนว่านะครับผมเป็นสิบปีสี่หกแบบไหนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับนะผมจะนะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสิบนะปีสี่หกก่อนนะครับสำหรับเหรียญสิบปีสี่หกนะผมขออนุญาตหนังสือเล่มนี้นะครับเหรียญกระสาบไทยนะครับซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญปีสี่หกนั้นนะครับก็ได้มีบอกไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับสำหรับเหรียญสิบปีสี่หกนั้นนะครับนะสิบปีสี่หกนั้นนะครับนะปกติแล้วนะทำออกมาจะดูง่ายอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหรียญสิบที่เป็นพระเศียรเล็กแบบปกตินะครับแบบปกตินะถามว่าแบบปกติเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้นี่เองนี่นะครับนี่คือเหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะแบบปกติครับนะหัวจะเป็นแบบนี้นะจำนวนการผลิตเหรียญสิบปีสี่หกนั้นนะครับนะจำนวนการผลิตนะทำออกมาบอกไว้อยู่ที่นะอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านจ้ะสี่สิบเก้าล้านอ่า สองแสนเก้ เก้าหมื่นสองพัน เหรียญในคู่มือประเมินไว้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับสภาพไม่ผ่านการใช้แต่คุณรู้ไหมว่านะครับราคาจริงมันก็อยู่ที่ตามตกลงอีกทีหนึ่งนะถึงแม้ประเมินไว้นะสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเล่นกันจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้สำหรับสวยๆนะอาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงเลยแหละนะอาจจะไม่ถึงเลยสำหรับนะเหรียญสิบปีแต่ถ้าเกิดบางคนเขาชอบเขากำลังหาอยู่อาจจะอ่ะโอเคเสนอขายได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับร้านปาหนัน บอกเลยว่าถ้าคุณมีสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ผมยินดีซื้อนะแต่มันไม่ได้แพงขนาดนั้นอ่ะนะสำหรับนะเหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั้นนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อมานะครับเป็นเหรียญในตำนานนะครั้งแรกที่ผมเคยเจอนะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้แล้วหลังจากนั้นนะผมก็เจอมาอีกไม่กี่เหรียญครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับนะหลายคนเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของการรับซื้อเลยว่าเนี่ยเหรียญสิบปีสี่หกแบบเนี้ยนะฮะผมยินดีรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญสิบปีสี่หกรุ่นนี้นะครับนะให้คุณดูง่ายๆเลยดูด้านหัวจะมีตัวหนังสือล้อมรอบเห็นไหมฮะ ด้านหัวจะมีตัวหนังสือล้อมรอบในขณะที่สิบปีสี่หกแบบธรรมดานะจะเป็นแบบนี้หัวเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นแบบนี้ สังเกตดูว่าหัวจะไม่เหมือนกันนะครับด้านหัวไม่เหมือนกันนะฮะแตกต่างชัดเจนเลยนะสิบปีสี่หกรุ่นนี้นะรุ่นนี้ครับเราบอกแล้วเป็นเป็นเหรียญลูกผสมนะเป็นเหรียญลูกผสมที่มีการเจอนะครับแล้วผมเจอเจอน้อยมากนะเจอน้อยมากนะเหรียญเนี่ยผมได้มาก็นานแล้วนะนะผมได้มานานนานแล้วนะครับไม่ต่ำกว่านะห้าหกปีเลยเหรียญนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูด้านหัวด้านนี้ก็เป็นสิบปีสี่หกวัดอรุณแบบปกตินั่นแหละเห็นไหมหาสักนิดนึงนะครับลองหานิดนึงเนาะหาเหรียญหายผมหน่อยผมยินดีรับซื้อจริงครับใครมีอย่างสภาพสวยๆแบบนี้นะผมปรับราคาไปเหรียญละ สี่หมื่น บาทแต่ถ้าเกิดใครเจอสภาพที่ไม่สวยเนี่ยผมก็รับนะเงินหมื่นเนี่ยคุณได้แน่นอนนะคุณได้แน่นอนครับลองแค่สังเกตนิดนึงครับสำหรับนะเหรียญรุ่นนี้นะทำไมด้านหัวเป็นอย่างนี้นะครับด้านหัวเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นมีเหรียญสิบที่เป็นเหรียญสิบนะเป็นเหรียญสิบ ทำออกมาเป็นวาระนะครับวาระปีสี่หกก็คือเป็น เหรียญจเลทหารบกนะก็คือจะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เห็นด้านหัวไหมฮะ นี่ครับเหรียญจเลทหารบกครับจะเป็นแบบนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่ากันว่านะครับอาจจะเอาแม่ตาไปปั๊มนะเอาแม่ตาไปปั๊มแบบบนธรรมดานะเหรียญธรรมดานะครับเจอทั้งสภาพที่ผ่านการใช้และไม่ผ่านการใช้นะถ้าอย่างนี้นะครับนะถ้าเป็นจเลเนี่ยฮะก็ราคาเล่นกันจะอยู่ที่ประมาณนะครับนะเก้าสิบบาทคู่มือนะเก้าสิบบาทครับราคาก็มีนะครับขายกันจริงๆก็ ห้าสิบหกสิบ บาทมานี้นะผมมีการบันทึกไว้นะครับนะแล้วก็นะจำนวนการผลิตถึงสามล้านเหรียญนั่นเองนะครับหลายคนก็จะบอกว่านะมีครับมีค่าดูแค่หน้าปกมีครับมีค่านี่แหละคือปัญหาที่ผมไม่อยากให้โทรมาเพราะอะไรนะเพราะอย่างนี้ไงมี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  จบไหมดูจบแล้วก็เสนอนะเสนอแบบนี้ปกติแล้วนะใครเสนอสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาแล้วก็ด้านหัวเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะทีมงานก็ไม่อยากตอบแล้วเพราะว่าตอบไปตอบไปก็เสียเวลานะเอาเวลาไปคุยกับคนที่เขาดูมาดีกว่านะฮะเออนะใครที่ไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษามาตอบไปเดี๋ยวเขาก็ด่าเรานะตอบนะนะก็หัวแบบเนี้ยไม่เอานะหัวแบบนี้ไม่เอานะนะหัวแบบนี้ไม่เอานะสิบปีสี่หกนะเราเอาแบบนี้นะครับแบบนี้แบบหัวแบบนี้อันนี้ยืนยันซื้อจริงเลยนะฮะยืนยันซื้อจริงครับใครมีเนี่ยสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวผมย้ำการติดต่อสักนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่จะติดต่อร้านปาหนัน เข้ามาทางแชทของเพจส่งภาพมาดูได้นะครับนะ Facebook ก็ปาหนันนะครับ ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ก็แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับร้านของเราเปิดตั้ง เช้าถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาคุณตกลงกับแอดมินได้เดี๋ยวแอดมินเขาจะให้รหัสนะครับแล้วก็ให้ที่อยู่ส่งมานะครับถ้าไม่ได้ตกลงราคาไม่ได้ส่งภาพดูหรืออะไรนะขอบอกเลยว่าอย่าส่งมาโดยพละการเด็ดขาดครับเพราะว่าบางคนไม่ได้ศึกษาไม่ได้ศึกษามานะมีของที่ราคาไม่ได้แพงเลย